มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องในการค้นหากำลังพลของกองทัพเรือที่สูญหายไปจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางยังมีผู้สูญหายอีก 5 นายนะครับแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เป็นข่าวแต่ว่าเขายังคงมีปฏิบัติการทุกวันไม่ได้หยุดเลยแม้แต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาอย่างช่วงนี้เนี่ยก็จะไปหาตามเกาะแก่งของจังหวัดชุมพรแต่ว่ายังไม่เจอเพิ่มเลยนะครับซึ่งทางกองทัพเรือก็ได้จัดอีกส่วนหนึ่งเดินเท้าสำรวจตามเกาะต่างๆในช่วงนี้ที่น้ำลดต่ำที่สุดด้วยครับ พลเรือเอกปกครองมนธาตุพลินโฆษกกองทัพเรือบอกว่าปัจจุบันเนี่ยทางกองทัพเรือก็ยังคงดำเนินการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางโดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งนะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอย่างศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งหรือว่าศรชลภาคหนึ่งศรชลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ศรชลจังหวัดชุมพรอันนี้คือหาตามแนวชายฝั่ง ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการอันนี้จะไปค้นหาผู้สูญหายตามเกาะต่างๆซึ่งขณะนี้เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การค้นหาตามชายหาดแล้วก็โขดหินบนเกาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาตอนนี้น้ำลดในระดับที่ต่ำที่สุด อย่างวันนี้เขาไปสำรวจเพิ่มเติมที่เกาะมาตราครับจริงๆมาตราเนี่ยสำรวจไปก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่เจอวันนี้ไปสำรวจเพิ่มอีกนะฮะแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มแต่อย่างใดเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็ไปสำรวจที่เกาะไข่เกาะจระเข้แล้วก็เกาะมาตราที่วันนี้ค้นซ้ำเนี่ยนะฮะทั้ง3เกาะนี้อยู่ชุมพรและประสานไปที่ผู้นำท้องถิ่น พื้นที่ที่มันติดชายทะเลหน่วยกู้ภัยสมาคมเรือประมงต่างๆให้ช่วยกันออกค้นหาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือไปยังประชาชนในพื้นที่ด้วยถ้าหากว่าท่านบังเอิญไปพบเนี่ยขอให้รีบแจ้งมาที่ศรชลของแต่ละพื้นที่ได้เลยครับ